สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเคสจากแบรนด์ Thermaltake ครับ กับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ View 270 TG ARGB ครับ สำหรับเคสตัวนี้จากแบรนด์ Thermaltake ครับ ซึ่งแน่นอนครับคอนเซปต์อย่างที่เห็นกันแล้วนะฮะหลายคนจะเรียกมันว่าเคสสไตล์ตู้ปลานะ มันมีการโชว์ฮาร์ดแวร์ภายในนะครับ จะสังเกตว่ามีการโชว์ที่ด้านข้างและด้านหน้าจะเป็น tempered glass หมดเลยนะครับสำหรับรายละเอียดของเคสตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาดูคลิปรีวิวทั้งหมด เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับสำหรับการรองรับฮาร์ดแวร์ต่างๆ เคสตัวนี้รองรับเมนบอร์ด E-ATX นะครับ ในส่วนของชุดลมรองรับ 180มิลลิเมตรการ์ดจอรองรับไซส์ใหญ่มากครับ 420มิลลิเมตรส่วนของ power supply ครับ มาตรฐาน 220มิลลิเมตรสามารถติดตั้งได้ ชุดน้ำปิดครับ 360มิลลิเมตรและสามารถติดตั้งพัดลมทั้งหมดนะครับ 9 ตัวด้วยกัน ใครที่สนใจเคสสไตล์นี้ รองรับอุปกรณ์ได้แบบจัดเต็ม มีขนาดที่ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป ตัวนี้ราคา 2,600 กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าราคาดีเลยครับสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะไปแกะดูรอบๆ พร้อมกับการติดตั้งฮาร์ดแวร์และจุดการจัดเก็บสายต่างๆ เราไปดูกันครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของ View 270 TG ARGB กันเลยฮะ ก่อนอื่นครับ แหมเราเห็นสติกเกอร์มันดูขุ่นๆ เราแกะออกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะ อันนี้แบบใหม่เอี่ยมครับ โอ้โห เพิ่งประกอบเสร็จอะแล้วก็มารีวิวเลยนะ นี่ปั๊บ โอเค 1 แผ่นฮะ ต่อมาครับด้านหน้าครับ จะสังเกตว่า temper เนี่ยก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านข้างตรงนี้แบบเต็มๆเลยนะ เราแกะให้หมดเลยครับ มันยังมีด้านในอีกนะ เราแกะด้านนอกให้ดูก่อน นี่ฮะ เอาละครับ ก็จะสังเกตว่าตามชื่อซีรีส์เลยนะ View ผมคิดว่าเขาทำคอนเซปต์ให้แบบสามารถมองได้รอบทิศทาง คือหลายคนอาจจะเรียกมันว่าเคสตู้ปลา ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบัน เพราะว่ามันสามารถโชว์ฮาร์ดแวร์ได้นะครับแบบรอบทิศเลยแหละ อาจจะไม่ได้ด้านหลังนะ เพราะว่าด้านหลังมันไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วนะฮะ คุณจะสามารถมองเห็นฮาร์ดแวร์ที่ด้านหน้าและด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่คือสี Matcha Green นะครับ อารมณ์สีชาเขียวนะ ซึ่งสำหรับ View 270 เนี่ย ตอนนี้ที่เราดูที่เว็บไซต์เขามีทั้งหมด 4 สี คือสีนี้นะ Matcha Green แล้วก็ Hydrangea Blue นะฮะ ก็คือสีเสื้อนี่เลยนะครับ เป็นสีแบบครบรอบ 25 ปีของ Thermaltake นะครับ และสีมาตรฐานสีดำและสีขาวนั่นเองนะครับ ราคา 2,600 กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าราคาดีและฟีเจอร์มาครบ เราแกะด้านหน้าให้ดูก่อนเลยนะ แล้วก็มาดูเรื่องของ องค์ประกอบต่างๆกันนะฮะ นี่ นี่คือ temper ครับก็ถือว่าหนาทีเดียวแล้วก็เป็นแบบใสนะ และขอบ นะครับที่เป็นขอบสีเนี่ยก็ยังเป็นสี Matcha Green เหมือนกันนะครับไม่ใช่สีดำหรือสีขาวนะซึ่งด้านหน้าตรงนี้ก็แกะได้เช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวผมจะรื้อองค์ประกอบทั้งหมดที่มันสามารถรื้อออกมาได้ให้ดูหลังจากปิดเครื่องนะตอนนี้เรามาดูฮาร์ดแวร์ภายในกันก่อนดีกว่านะครับเราขยับให้ดูชัดๆนะ เราหมุนมาให้ดูอย่างนี้ฮาร์ดแวร์ภายในรองรับอุปกรณ์ไซส์มาตรฐานและใหญ่ได้เลยนะครับเริ่มจากเมนบอร์ดครับเมนบอร์ดเนี่ยรองรับไซส์ใหญ่สุดคือ E-ATX เลยนะครับแต่ว่าบอร์ดตัวนี้เราติดตั้งเป็น ATX ก็จะดูสมส่วนดูไม่แน่นจนเกินไปนะส่วนของชุดลมครับรองรับ 180 มิลลิเมตรบอกได้อย่างนี้เลยว่ารองรับชุดลมณปัจจุบันได้ทุกรุ่น 180 มิลลิเมตรเนี่ยถือว่าสูงมากๆซึ่งในท้องตลาด CPU Cooler ทั่วๆไปครับไซส์มาตรฐานนะเอาแบบทั่วๆไปที่หาซื้อได้เนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ160 หรือ 165 มิลลิเมตรเท่านั้นแต่ตัวนี้รองรับถึง 180 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเรื่องของชุดลมเนี่ยไร้กังวลนะครับทีนี้เรื่องของการติดตั้งการ์ดจอบอกเลยว่า ใหญ่มากนะครับการ์ดจอเนี่ยรองรับ 420 มิลเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 420 มิลเนี่ยมันสุดเลยหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ ให้ดูก่อนนะเอาแบบสุดเลยนะ นี่ฮะ โดยสุดขอบเนี่ยประมาณ 430 มิลนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เผื่อไว้แล้วแหละนะครับ 420 มิลนี่ประมาณนี้ ก็เกือบชน temper ด้านหน้าเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ถามว่าแน่นอนแหละ 420 มิลโอ้โหมันคงไม่มีการ์ดจอไซส์ใหญ่ขนาดนั้นนะอย่างตัวนี้ผมติดตั้งเป็น RTX 2080 นะมันเท่าไหร่เองอะน่าจะ 280 มิลนะ เนี่ย 260 มิลเองสัก 300 มิล 320 มิลก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการ์ดจอไม่ต้องกังวลครับรองรับไซส์ใหญ่ไซส์มาตรฐานได้หมดเลยนะครับมาดูเรื่องของการติดตั้งพัดลมแล้วกันพัดลมเนี่ยติดตั้งเพิ่มเติมได้เยอะมากนะครับโดยแถมมาให้แล้วนะ1ตัวที่ท้ายเคสตรงนี้ขนาด 140 มิลลิเมตรพร้อมกับไฟ ARGB สามารถ control ผ่าน Mainboard Sync ได้ซึ่งไฟทั้งหมดที่เราเชื่อมต่ออยู่เนี่ยยกเว้นการ์ดจอนะก็จะสามารถควบคุมผ่านซอฟต์แวร์จากเมนบอร์ดได้อย่างตัวนี้เราใช้ ASUS นะก็ควบคุมผ่าน Aura Sync ได้นั่นเองนะครับมาที่ด้านบนนะครับถ้าเราไม่ได้ติดตั้งชุดหม้อน้ำนะสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มได้ขนาด 120 มิลลิเมตรจำนวน 3 ตัวหรือขนาด 140 มิล 2 ตัวนะครับและด้านข้างเมนบอร์ดนะครับไซส์เดียวที่ติดตั้งได้คือ 120 มิลลิเมตรสามารถติดตั้งได้ 2 ตัวและไม่ได้ติดการ์ดจอด้วยถ้าคุณติดตั้งพัดลมคุณก็ยังสามารถใช้การ์ดจอไซส์ยาวได้นั่นเองนะครับด้านล่างหรือบน cover power supply ตรงนี้สามารถติดตั้งได้อีก 3 ตัวขนาด 120 มิลลิเมตรก็ถือว่าถ้าติดตั้งได้ครบเลยนะ 3 ตัว 3 ตัวเป็น 6 7 ตัว 8 ตัว 9 ตัวด้วยกันนะครับถือว่า จะเล่นชุดลมก็ได้นะครับทางลมนี่ระบายอากาศได้อย่างดีนะครับเพราะว่าด้านล่างจะเจาะรูระบายเล็กๆไว้ด้านข้างและด้านหน้าเลยนะครับสามารถระบายอากาศได้นั่นเองไม่ได้แบบปิดทึบเนาะ ซึ่งตรงนี้รื้อออกได้นะเดี๋ยวเรารื้อให้ดูอีกทีหลังจากปิดเครื่องนะครับแผ่นกรองฝุ่นก็ยังเป็นสีมัทฉะกรีนนะฮะก็สีเดียวกับเคสเลย ก็จะมี2ส่วนนะที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเคสนะเดี๋ยวเรา ด้านล่างเคสจะเป็นสีดำนะเพราะว่ามันไม่ได้โชว์อะไรนะเขาก็มาเป็นสีดำแบบนี้มาว่ากันที่ front panel นะครับก็จะอยู่ที่บนเคสนะก็จะมี USB 3.2 Gen 2 ที่เป็น Type C 1 พอร์ตแล้วก็ USB 3.0 2 พอร์ตนะครับที่เป็นสีฟ้านะแล้วก็จะเป็น Audio นะครับจะเป็นไมค์และหูฟังอีกอย่างละ 1 ชุดนะเป็นแบบแจ็ค 3.5 รวมไปถึงปุ่ม power และปุ่ม reset นั่นเองครับโอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องของการรองรับฮาร์ดแวร์หลักๆนะครับเดี๋ยวเราปิดเครื่องแล้วมารื้อองค์ประกอบทั้งหมดรวมไปถึงดูที่ด้านหลังการจัดเก็บสายด้วยบอกได้เลยว่าเคสตัวนี้จัดเก็บสายง่ายมากๆนะครับมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆเราปิดเครื่องก่อนนะตอนนี้ผมปิดเครื่องเรียบร้อย ผมให้ดูด้านหน้าฮะนี่ ในส่วนของด้านหน้านะครับ temper อย่างที่บอกไปว่ามันเปิดได้นะมันแกะได้เลยนี่ครับก็งัดออกมาปั๊บเรียบร้อยนี่คือฝา temper ที่ด้านหน้า และสังเกตครับตรงนี้ก็จะไม่มีคานเลยนะ คานก็จะอยู่ที่ตรงนี้ฝาบนเนี่ยไม่สามารถแกะได้นะ จุดในการยึดเขาจะยิง rivet ไว้เรียบร้อยนะครับและคานถามว่าแข็งแรงไหมดูตรงนี้มันยวบยาบไหมผมกดให้ดู นี่ผมกดให้ดูก็ถือว่าแข็งแรงเพราะฉะนั้นคุณสามารถรื้อเพื่อประกอบได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะงอหรือว่าหักนอกจากนี้นะครับตรงนี้ด้านล่างก็สามารถแกะได้นะครับเรารื้อให้ดูก่อนเลย ฝาตรงนี้ครับเขาก็จะมีในส่วนของรูระบายอากาศอย่างที่บอกไปว่าช่วยระบายอากาศได้นะฮะเพราะว่าถ้าคุณติดตั้งพัดลม3ตัวด้านบนเนี่ยมันก็ต้องมีการดูดลมเข้านะ เพราะฉะนั้นมันก็มีรู เราแกะให้หมดก่อนเลยนะการขันน็อตมันก็จะเยอะนิดนึงนะครับ จะเป็นที่ขอบตรงนี้และเราจะต้องนี่หงายมัน มันจะมีที่ด้านล่างนะครับน็อตจะเยอะนิดนึง แต่นี้เราอยากจะรื้อให้ดูทั้งหมดเลยนะฮะในส่วนของ part ต่างๆขันน็อตออกมาแล้วตั้งให้ดูครับ เห็นป่ะผมสามารถหยิบคานมันได้เลยอ่ะ นี่ครับนี่ฝานี้ก็จะมีสกรีนโลโก้ของ Thermaltake นะส่วนฝานี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับเป็นช่องระบายอากาศเหมือนกันเอาไว้ดูดลมเข้านะ อ่ะเราจะสังเกตครับว่า เห็นไหมมีช่องเพื่อดูดลมเข้าไปได้นะครับ และ ดูดิพื้นที่อันเนี้ย power supply ถอดสายไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าเป็นขนาดเล็กนะ650 วัตต์ สังเกตครับ พื้นที่เหลือเยอะมากๆผมไม่ได้จัดเก็บสายเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังแล้วกัน สังเกตเนี่ยผมยกคานเห็นไหมผมก็ยกคานมาได้นะถือว่าแข็งแรงเลยนะ อันนี้ดีอะ ที่ผมชอบมากคือพื้นที่เก็บสายแหละ ผมเป็นคนไม่ได้เก็บสายอยู่แล้ว และยิ่งเวลาผม รีวิวการประกอบเคสอะ ผมจะไม่ค่อยเก็บหรอก เพราะว่าเดี๋ยวผมก็รื้อแล้วนะครับ เนี่ยเอาให้ดูแล้วกัน ฝาข้างก็จะเป็น ฝาหลังนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Matcha Green เหมือนกัน แต่ ในส่วนของแผ่นกรองฝุ่นครับ ก็จะเป็นสีดำนะ นี่ เขาจะมีช่องระบายอากาศเหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มได้ที่ด้านข้างเมนบอร์ดนะ ทีนี้ด้านหลังจะสังเกตครับ ส่วนตัวผมมองว่า ด้วยฝีมือการจัดเก็บสายของผมแล้ว แล้วผมสามารถรวบแบบนี้ได้ง่ายๆเนี่ย ก็ถือว่าจัดเก็บสายได้ง่ายแล้ว สังเกตครับ ผมรวบอย่างเงี้ย แล้วก็รวบมาเป็นเส้นเดียวเลย เป็นก้อนเดียวตรงนี้ เวลาคุณติดตั้งพัดลมตรงนี้อย่าเอาสายไฟไปบังตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ สามารถรองรับ storage อะไรได้บ้าง ฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 ได้ 2 ตัว หรือเป็น SSD 2.5 ติดได้ตรงนี้ และตัว rack อ่ะก็เลือกใช้งานได้เลย และพื้นที่นะครับ พื้นที่ช่วงนี้เหลือเยอะมากๆ เหลือเยอะจริงเนี่ย รวบหนาๆเลย ก็ยังปิดฝาได้แบบไม่รั้งไม่โป่ง ยิ่งถ้าเกิดคุณ ไม่ได้ใช้ rack ฮาร์ดดิสก์โอ้โห ตรงเนี้ย Airflow เหลือๆเลยครับ ดีเลย ส่วน power supply นะครับ ก็รองรับขนาดมาตรฐาน 220มิลลิเมตรโดยที่คุณยังติด rack ฮาร์ดดิสก์ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า power ตัวนี้ไซส์เท่าไหร่นะ power ตัวนี้ 650 เองนะฮะ power ตัวนี้โอ้ 150 มิลเองนะ เนี่ยมันสามารถใส่ใหญ่สุดคือ 220 มิลก็ยังเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า power 1250 วัตต์ก็ใช้ได้ โอ้ยผมมองว่าเคสตัวนี้เนี่ย ถือว่า คุณเอาไปใช้กับฮาร์ดแวร์แบบตัวท็อปได้เลยอย่าง i9 การ์ดจอตัวท็อป 7900 XTX หรือว่าจะเป็น RTX 4090 ไซส์ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันรองรับฮาร์ดแวร์ชุดน้ำปิดอะไรแบบนี้ รองรับได้แบบเต็มระบบมาก ๆ ที่สำคัญครับ จุดเก็บสายทำได้ดีและมีเยอะนะครับ Power ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ เดี๋ยวเรามีรีวิวให้ดูกันนะ ตัวนี้เป็นมาตรฐาน ATX 3.1 แล้วด้วยนะครับ อ่ะ เราหมุนมาให้ดูอีกทีฮะ นี่ดีไซน์เมื่อเรารื้อโครงออกทั้งหมด ชุดน้ำปิดตัวนี้ก็เป็นของ Thermaltake นะ เป็น TH240 V2 เราเคยรีวิวไปแล้วด้วย สามารถไป search ดูรีวิวย้อนหลังกันได้นะครับ เอาละนี่ก็คือทั้งหมดในส่วนของเคส View 270 TG ARGB ครับ จบไปแล้วครับกับ Thermaltake View 270 TG ARGB สรุปอีกครั้งครับ ตัวนี้มี4สีณตอนนี้วันที่เราถ่ายทำก็คือสี Matcha Green ตัวนี้ Hidden Year ครับ เสื้อครบรอบ 25 ปีสีแบบนี้นะ แล้วก็สีมาตรฐานครับ สีดำและสีขาวนั่นเองนะครับ ราคา 2,600 กว่าบาทอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้ สำหรับคนที่มองว่า เราใช้แบบสเปคสุดท็อปนะครับ เราก็อยากได้เคสดีๆ สัก 1 ตัวนะฮะ ปัจจุบันครับ 2,600 เนี่ยก็ได้ระดับนี้แล้วนะครับ Air 4D รองรับอุปกรณ์ใหญ่คุณจะไปใช้กับ i9 หรือว่า Ryzen 9 ก็ได้นะครับ ที่สำคัญครับ การ์ดจอคุณใส่ตัวท็อปได้เลย RTX 4090 หรือว่า 7900 XTX จาก AMD ก็ติดตั้งได้นะครับ ชุดน้ำปิดรองรับไซส์ใหญ่ 360 มิลลิเมตรก็ใช้งานกับ i9 หรือว่า Ryzen 9 ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ